มาครับคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการร้อยซี่ลวดครับผม อันนี้จะเป็นดุมใหม่ครับ จะมีซี่ลวดคอสั้นกับคอยาวนะครับผม เวลาร้อยดุมใหม่แล้วก็ ใช้ซี่ลวดครับผมคอยาวนะครับร้อยลงไปก่อนครับรูหนึ่งครับ ไม่ต้องไปดูนะว่ามันจะอยู่ตรงไหนครับ เอาข้างล่างลงไปก่อนครับ นี่ครับเว้นรูนะครับผม ถ้าดุมใหม่ก็ เวลานั้นก็หมุนลงได้นะครับผม นี่ครับ คือดุมใหม่เราร้อยข้างล่างลงไปก่อนครับ และข้างบนครับผม ข้างบนใช้คอสั้นครับผม คอสั้นจะอยู่ฝั่งขวามือของเส้นข้างล่างนะครับผมร้อยไปเลยครับ เว้นรูเหมือนกันครับ แล้วก็ยกครับผม อันนี้จะเป็นดุมใหม่นะครับผม ดุมใหม่ก็ถ้าเข้ายากก็หมุนลงนะครับผม กลับข้างครับ เหมือนเดิมครับผม คอยาวลงข้างล่างก่อนครับ ส่วนคอสั้นก็ที่เหลือได้เลยครับ ข้างบนครับผม แล้วก็ยกครับผม เรียบร้อยครับ เป็นการร้อยซี่ลวดดุมใหม่ครับผมใช้ซี่ลวดเบอร์ 184นะครับผม เรียบร้อยครับ